วันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายนนี้ เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง ร่วมลงประชามติเลือกประธานและคณะกรรมการชุมชน ขอเสนอทีมก้าวใหม่ ทีมก้าวใหม่ ขอเสนอคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถ มีศักยภาพพร้อมทำงานเพื่อชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่งของเฮา นำทีมโดย นายรุ่งเรืองรัตน์ เทพหัสดิน หรือหนึ่งเดียว เป็นประธานชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง ประสบการณ์การทำงานเป็นผู้จัดการร้านคุณหนึ่งเวดดิ้งแอนด์ฟอเรสต์ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง เป็นคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการ LGBTQ มหาสารคาม อดีตรองประธานชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง อดีตประธานเยาวชนโพธิ์ศรีหนึ่ง และทีมงานประกอบด้วย นายพนมพร พินเหลือง สาวหน้ามนคนหน้าใสใจเกินร้อย นามว่าอุ้ยอ้าย เจ้าของร้านอุ้ยอ้ายยำแซ่บ ประสบการณ์การทำงานเป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง คณะกรรมการกองทุน LGBTQ มหาสารคาม อดีตคณะกรรมการชุมชน อดีตรองประธานเยาวชนชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง นางธนพร หรือมลิวัลย์ สิมมา หรือหน่อย ประสบการณ์การทำงานเป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง อดีตคณะกรรมการชุมชน อดีต อสม. ชุมชน นางเพลินพิศ รินทรึก หรือเพลิน ประสบการณ์การทำงาน เป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง อดีตคณะกรรมการชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง นางจุฑามาศ เวียงแก้ว หรือโบตัน ประสบการณ์การทำงาน เป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง อดีตคณะกรรมการชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง อดีต อสม. ชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง นางอมร สารสิริ หรือแต่ อดีตคณะกรรมการชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง และขอเสนอคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ผู้มีจิตอาสาทำงานเพื่อชุมชน ประกอบด้วย นายสมยศ วุฒิพันธ์ หรือหยด อดีตคณะกรรมการชุมชนโพธิ์ศรีหนึ่ง นายพัดพงษ์ บุญชู หรือโจก ผู้จัดการร้านโจ๊กเกอร์เรือนบายศรี นางสาวมณฑาทิพย์ ย่อมศรีเคน หรือดอกแก้ว ทายาทคุณแม่ดอกแก้ว จันทร์เจริญ พวกเฮาทีมงานก้าวใหม่ นำทีมโดย นายรุ่งเรืองรัตน์ เทพหัสดิน หรือหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวกับทีมก้าวใหม่ ก้าวใหม่ ขออาสารับใช้ทำงานเพื่อชุมชน อย่าลืม อย่าพลาด วันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายนนี้ ลงประชามติเลือกคนรุ่นใหม่เข้าทำงาน เริ่มใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ ก้าวใหม่ เพื่อพัฒนาชุมชน ประโยชน์ส่วนรวมต้องมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ